สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวเคเบิล101กับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดนำเสนอผลการดำเนินงานการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมลีลาวดีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำเสนอผลการดำเนินงานการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One จังหวัดร้อยเอ็ดแก่นายภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัสธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายธงชัยบุตรนุชิตข้าราชการบำนาญอดีตผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนและนายณภสินนาชัยพลอยผู้ตรวจราชการกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนเด็กและเยาวชนเข้าร่วม ด้วยคณะอนุกรรมการโครงการ To be Number One ระดับประเทศได้ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและการเก็บคะแนนการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One และนำคะแนนไปรวมกับการประเมินผลระดับประเทศในระหว่างวันที่ 13-15 กรกฎาคม 2567 ณ อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกระตุ้นให้นักศึกษาเกิดความตระหนักและเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดสร้างแนวร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและสร้างเครือข่ายร่วมกันรวมถึงเสริมสร้างและพัฒนาตนเองตามคำขวัญของโครงการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
แรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะ และหัวหน้าส่วนราชการอนุกรรมการค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านนะครับ ก็ ในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดคือ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับองค์การบริหาร ให้ทุกหน่วยงานใช้แนวทาง To be number one เป็นเครื่องมือในการ
ถัดไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดขอนำเสนอผลการดำเนินงาน To เป็นเวลา 22 ปี สอดรับกับนโยบายร้อยเอ็ดและติดตามความก้าวหน้าในการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานหายาเสพติด ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยโดยเฉพาะในส่วน
ลำดับที่3
กทมนะ ที่กท เข้า และร่วมงานมหกรรม รวมคนทั้งชาติ และประเทศจาก ในรูปแบบศูนย์เตือนใจ To be number one การพัฒนาการรับสมัครสมาชิกในรูป
ศึกษาอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดในการขับเคลื่อนชมรมชุมชน138ชมรมสถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในทุกระดับครอบคลุมของโครงการ To be Number One ในส่วนของ ในส่วนพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย มีความต่างๆที่เราได้นำเสนอไม่ว่าจะเป็นในส่วน
ค่ะลำดับแรกท่านผู้ว่าร้อยเอ็ด ท่านที่สี่
ความสำเร็จนะครับได้รางวัลกลับมาในทุกๆครั้ง
ต่อกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเยี่ยมให้กำลังใจผู้พิการในโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้เมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เยี่ยมให้กำลังใจผู้พิการในโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ เพื่อทำขาเทียมให้คนพิการทางขา โดยมีนายแพทย์พิรุณคำอุ่น เลขาธิการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยผู้บริหารมูลนิธิ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้พิการร่วมติดตาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทำการสำรวจข้อมูลและคัดกรองคนพิการที่ต้องการในการวางแผนการทำขาเทียมให้กับคนพิการ และได้ร่วมกันกับมูลนิธิจัดการอบรมหลักสูตรขาเทียมให้แก่แพทย์ นักกายภาพบำบัด และนักกายอุปกรณ์ ที่จะทำให้คนพิการขาขาดได้รับขาเทียมที่ดีมีคุณภาพทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ทั้งนี้โครงการทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 168 ระหว่างวันที่ 26-31 พฤษภาคม 2567 เพื่อทำขาเทียมให้คนพิการขาขาดในจังหวัดร้อยเอ็ดและพื้นที่ใกล้เคียง โดยไม่คิดมูลค่า ซึ่งเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีความห่วงใยแก่ประสงค์นิกร ซึ่งมีคนพิการขาขาดลงทะเบียนเพื่อเข้ารับบริการทำขาเทียมจำนวน 112 คน ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดงานโอท็อปทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองร้อยเอ็ดขับเคลื่อนเศรษฐกิจร้อยเอ็ดกว่า 40 ล้านบาท วันนี้เมื่อเวลา 11:30 น.ที่โดมแอร์หน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบเงินสนับสนุนและเยี่ยมชมให้กำลังใจผู้ผลิตผู้ประกอบการในงานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้างานของดีชายแดนใต้และโอท็อปทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองร้อยเอ็ดประจำปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้ประกอบการโอท็อปผู้ประกอบการ SME ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะทำงานเครือข่ายโอท็อปทั่วไทยกำหนดจัดงานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ถึง 2 มิถุนายน 2567 เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายส่งเสริมพื้นที่ตลาดใหม่และขยายพื้นที่ตลาดเดิมให้กับผู้ประกอบการโอท็อปและผู้ประกอบการ SME จากจังหวัดร้อยเอ็ดและจากทุกจังหวัดทั่วประเทศพร้อมกระตุ้นกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวซึ่งคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนกว่า 40 ล้านบาท ทั้งนี้ภายในงานมีผู้ประกอบการร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้า แยกเป็นประเภทอาหารเครื่องดื่มผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนวดเพื่อสุขภาพอาหารชวนชิม และสินค้า SME กว่า 241 บูธไว้บริการประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยว ได้ร่วมชิมช็อปอย่างมากมาย
เอาขอเปลี่ยนท่าเลยครับเปลี่ยนท่าเลย เอาพี่ประมาณเลย
พร้อมเอาชายแดนใต้และโอท็อปทั่วไทย ร่วมใจชูเมืองร้อยเอ็ดนะ
เรียกได้ว่ามางานเดียวเหมือนเที่ยวทั่วไทยเลยนะคะ
ค่ะ
เอาขอเปลี่ยนท่าเลยครับเปลี่ยนท่าเลย เอาพี่ประมาณเลย
พร้อมเอาชายแดนใต้และโอท็อปทั่วไทย ร่วมใจชูเมืองร้อยเอ็ดนะ
เรียกได้ว่ามางานเดียวเหมือนเที่ยวทั่วไทยเลยนะคะ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ